ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกครับพี่น้อง วันนี้พามาทำเมนูไทยๆ เขา ทำเมนูกับข้าวครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นหมูครับ หมูสามสัน หรือว่าหมูสันคอหมูก็ว่าได้เนาะครับเนาะ มันจะมีหนังมีหยังติดหน้ากากมันแน่ครับ ติดหน้ากากหมูนะ เป็นบางส่วน ก็จะมาเตรียมพริก พริกผมหั่นสไลด์เนาะครับเนาะ กะกระเทียม กะเดี๋ยวจะไปโขลกใส่ต้นหอม อันนี้เป็นผักครับ จะเป็นผัดผักมานี่ เป็นแตง เป็นผักกาดขาวกะหล่ำปลี แล้วก็มีหอมหัวใหญ่เนาะครับเนาะ เป็นส่วนผสม มะเขือเทศ เดี๋ยวเอาไปทำกันเลยครับเนาะ ไปเลยครับ อ๋อ ลืมครับ พอดีมีเห็ดครับ เห็ดมาครับ ซื้อมากินอย่างอื่นมันบ่เบิดก็เลยจะมาใส่กับม่วนนี่ครับ เอามาเป็นวัตถุดิบเพิ่มเติมเนาะครับเนาะ ครับ ใส่น้ำมันจักหน่อยครับ พอได้เจียวกระเทียมเนาะครับเนาะ กินว่าจะบ่ใส่นะครับนะ มันย่านมันเจียวกระเทียมบ่ได้ ย่านกระเทียมไหม้ ใส่พริกจักส่วนหนึ่งนะครับเนาะ พอได้มันออกเผ็ดนะครับ เจียวไปกันเพราะมันออกเผ็ด เพราะว่าเราบ่ได้ตำ บ่ได้ใส่พริกตำนะครับ ใส่เพราะมันมีเผ็ด ครับ โอเคเลยครับ มาผัดหมูครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ ให้หมูสุกก่อน ครับ หมูจะสุกแล้ว เรามาเติมน้ำมันหอยครับ ครับ ซอสฝาเขียวครับ น้ำปลานิดนึงครับ เติมผักลงไปเลยครับ เอามาผัดไปเรื่อยครับ ผัดให้ผักมันยุบก่อนเนาะครับเนาะ มันยุบให้มันสลดก่อน เดี๋ยวเราจะมาชิมเบิ่งรสมันอีก รสชาติจั่งใด เฮาบ่พอหยังเฮาก็เพิ่มเติมได้ครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ จนผักยุบละ ครับ มาเติมแป้งนัวลงครับ พอดีเบิดพอดีครับ กะผักกะยุบแล้วครับ กะคือจะเป็นอันสมควรแล้วนะครับ มาใส่มะเขือ มะเขือกับหอมครับ โอเคครับ ผมก็เติมน้ำนิดนึงนะครับ มันยังมีน้ำ เพื่อได้ราดข้าวเนาะครับเนาะ คันบ่ มันแห้งได้มันก็สิบ่อร่อย โอเคครับ ปิดแก๊สเลยครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมชิมเบิ่งรสชาติมันก่อน มันมาได้ยัง เมื่อกี้ก็ชิมนะ โอเคครับ รสชาติบ่ได้เพิ่มน้ำตาลครับ เรียบร้อยครับ ผัดผักหมู ผัดหมูใส่ผัก <laughs> เรียกได้หลายอย่างเนาะครับเนาะ เอา ไปตักกันเลยครับ ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ผัดผักครับ ผัดหมูใส่ผักเนาะ ผัดผักรวมหลายอย่างอยู่กะแซ่บอยู่หรอกครับพี่น้อง หน้าตากะส่ำนี้แหละครับ เอา ข้าวสองจาน มาพี่น้อง ข้าวนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเด้อ บ๊ายบายครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ